กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ไปเอาบุญนำกันพี่น้องจ๋า มื้อนี้ผู้ข้าสิไปวัดจ้ะ เตรียมของเรียบร้อยพี่น้องจ๋า มื้อนี้ฝนตก แต่เมื่อคืนนี้ตกเบิดคืนพี่น้อง สุดไปวัด <laughs> ไปพี่น้องไปเอาบุญนำกันจ้า พุ้นแหละ เฮาสิขึ้นรถเบนซ์ไปเด้อจ้า เบนซ์ออกใหม่ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งนำแน่ <laughs> รถเบนซ์พี่น้อง รถเบนซ์คู่ใจ ไปไป ไปนำกันเลยจ้า เดินทางแล้วจ้า พี่น้องจ้า มาเด้อ ผู้ใดที่กำลังเบิ่งกำลังชมอยู่ก็ได้ มาเอาบุญนำกันเจ้าค่ะ มาเบิ่งมาชมอยู่ก็อนุโมทนาสาธุก็ได้บุญคือกันนะจ้าพี่น้องจ้า จากเฮือนไปก็บ่ไกลดอกจ้าพี่น้อง บ่ฮอดโลหลายเนาะ วาง 500 เมตรนี่แหละเดี๋ยวนี้ ฝนก็ตกปล่อยๆ พี่น้อง เป็นทุกปีดอก ปีใดห่อข้าวแล้วเป็นโลด ฝนตกโลด ห่อข้าวนี่จะเป็นพี่สัง ฝนตกปล่อยๆ เมื่อคืนนี่ตกแฮงๆ พี่น้อง ตกเบิดมื้อเบิดคืนได้เมื่อคืนนี่ค่ะ โพดโพอีหลี ฝนตกมานี่ประมาณสิเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง ตกสู่มื้อ บ่มีมื้อใดบ่ตก โพดโพ ยังว่าบ่ได้ตกแล้วก็ตกโพดตกโพ บัดบ่ตกก็บ่ตกกะแท้ จนน้ำท่วมไฮ่ท่วมคันอยู่เฮือนก็ได้ พี่น้องเอ้ย เปียกเฮือนไปเบิดยังว่า ไปพบพ้อกันอยู่วัดเลยเนาะจ้า พี่น้องจ้า มาฮอดวัดแล้วพี่น้องจ๋า มาสายพี่น้อง เขาพากันมาเต็มเบิดแหละ เหลือแต่เจ้าของมาสายคัก <laughs> บรรยากาศก็ได้พี่น้องเจ้าค่ะ นี่ละ วัดก็ได้ ก็สิบ่ได้เว้าดังเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เกรงใจเขาเจ้าเด้ สิมาเว้าดังก็บ่ได้เด้จ้ะ ตอนนี้ก็มาฮอดวัดเรียบร้อยเลยพี่น้อง นึกว่าสิบ่ทันเขาเจ้า เพราะว่าพากันมาสายเนาะ ดีเขาเจ้ายังบ่ได้ใส่บาตร บรรยากาศรวมๆ มื้อนี้คนก็สิหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นมื้อสำคัญเนาะเจ้าค่ะ ประเพณีอีสานเฮาก็ห่อข้าวประดับดินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คนก็เลยหลายเนี่ย เป็นศีลดับบ่ มื้อนี้ศีลดับบ่พี่น้อง 14 ค่ำก็น่าสิเป็นศีลดับเนาะ บรรยากาศรวมๆ ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องจ๋า คนหลายหลายอยู่ คนหลาย ผู้ใดเบิ่งอยู่ก็สาธุนำกัน ก็ได้บุญนำกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ๋า มังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคมนังนิฏฐิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อพรหมจริยา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เว
ตอนนี้ให้ผัวไปใส่บาตรก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผู้ข้าสิตามไป ผู้เสื้อแดงพู้นไปแล้ว มีขันอันเดียวเนาะ ก็เลยเพิ่นไปใส่ก่อนพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็กำลังใส่บาตรจ้า มื้อนี้ก็ว่าสิบ่ได้ให้สามีไปเฮ็ดงานดอกพี่น้อง มีเวียกหลายจ้ะ เพิ่นหยุดงานซะมื้อนี้ เพราะเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็หยุดอยู่แล้วนะพี่น้องจ๋า ไปใส่บาตรนำกันพี่น้องไป
ยันโต โพธิยา มูเล
ว้าย เอา เขาเจ้าสองคน เขาเจ้าอยากไปไสก็เขาจะไปเบิดแล้ว อยากไปทะเลก็จะไป เรียกว่าเห็นมันเล่นด้านอยู่ทะเลกันสองคนอยู่ที่ไหน
นั้น รวมไปถึงท่านน้อยใหญ่ทั้งหลาย มีน้ำทองดี ขอให้รับเป็นบุญเรื่องส่วนที่มีส่งความบุญท่านในบุญที่นั่นสองเกณฑ์ในเป็นความภูมินางในสวรรค์ขอให้ได้สำเร็จบุญส่วนที่มีญาติมิตรไทยทั้งหลายที่ได้สนองที่ได้แต่น้องที่ได้เพียงแต่ยาสบายใจใหญ่ เมื่อสาลงที่ในแห่งจะขอให้ได้สำเร็จบุญส่วนในครั้งนี้ ญาติมิตรไทยทั้งหลายที่ลงมาไปได้เพื่อน้ำคดีเอ่ยน้ำคดีขอให้ได้สำเร็จบุญส่วนในครั้งนี้ เพียงนะขอที่ตะโกนตีนนาทีนั่นนะขอให้ได้สำเร็จบุญส่วนในครั้งนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ สาธุ แล้วพี่น้องเจ้าขา สิได้เมือแล้วพี่น้อง พับกล้องก่อน พับกล้องก่อน สิเมือแล้วพี่น้องเจ้าขา เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเจ้าค่ะ บรรยากาศรวมๆ ก็จะประมาณนี้พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิมืดครึ้ม ฝนตกนิดหน่อยเนาะ ไอ้สวัสดีท่านผู้ชมหรือยังคะ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> สิเมือแล้วเด้อพี่น้องเจ้าขา ขอบอกขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามาฮับชมจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า